สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ยายนวลจะจวนมาเยียะก๋านเจ้า ก็คือว่า บ่าเดี่ยวนี้เฮาจะเอาหญ้าออกก่อนเนาะ เฮาเอาหญ้าเอาหยังออกก่อน แล้วทีนี้เฮาก็จะปลูกอันหมากน้ำแก้วเจ้า หมากน้ำแก้วคือฟักทองเนาะ ปลูกฟักทองเพิ่มอยู่ตรงนี้ เมื่อวานก็ได้ 20 กว่าลูกเนาะ แล้วก็เราก็ไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่ ก็เราจะขยายฐานของผักกูดนะ ตอนนี้ผักกูดมาแรงมากเนาะ แต่ผักกูดนี่ไม่มีตกนะเจ้า ไม่มีตกเลย มีขายได้ตลอดเลยนะคะ ผักกูดมาแรง โอเค เดี๋ยวยายนวลก็จะดายหญ้าตรงนี้ให้เสร็จ เสร็จแล้วก็ตรงเลาะๆ นั่นนะ เลาะๆ นั่นเราก็จะใส่ฟักทองให้มันขึ้นไปทางนู้นนะ ฟักทองก็เป็นลูกดีอยู่นะ อร่อยค่ะ ฟักทองนี่อร่อย นี่ นี่เห็นไหม เมื่อวานเนี่ยได้แบบนี้แหละ มันลูกยาวลูกสั้นลูกแบบไหนก็มีนะ ฟักทองนะ เยอะค่ะ ลูกยาวๆ ก็มี ลูกสั้นก็มี โอเค นี่ผักกูด ยายนวลก็ปลูกเพิ่มนะ ปลูกเพิ่มตรงนี้ แล้วใส่แสแลมเพิ่มมาอีก นั่น เนี่ยผักกูดเป็นไฮไลท์เลย ตอนนี้นะ ขายดีมาก ขายดีจริงๆ มีเท่าไหร่ไม่เหลือเลยนะ เอาไปส่งกำละ 10 บาทนะคะ ส่งก็ 8 บาท เราขยายได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย เพื่อนๆ ใกล้ๆ แถวบ้านยายนวลสามารถมาขอพันธุ์มันได้นะ แต่ไกลๆ ก็ยายนวลก็ไม่รู้จะส่งยังไงนะ หาวิธีนะ กลัวไปหลายวันแล้วก็มันจะเสียไหมอะไรไหม แต่เอาข้าวโอบดินไปเนี่ยรับรองไม่เสียนะ เออ ใครต้องการยังไงก็บอกมา แล้วเมล็ดฟักทองเนาะ ใครสนใจเนาะ เดี๋ยวยายนวลจะมีคลิปต่อไปเนาะ ก็จะแจกเมล็ดฟักทองเนาะ เดี๋ยวให้ยายนวลไลฟ์สดได้ก่อนเนาะ ยายนวลจะแจกเมล็ดฟักทองให้ นี่ โอเค โอเคจ้า โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย